จ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกชิงแชมป์สโมสรโลก เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ไปกันที่คู่ของฟลูมิเนนเซ่พบกับเชลซีครับก่อนเริ่มเกมนี้ทางฝั่งของเชลซีนั้น หนึ่ง สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าผลงานของทั้ง สอง ทีมนั้นก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆนะครับทางฝั่งของฟลูมิเนนเซ่นั้นลึกในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับมาตลอด ห้า เกม ชนะ สาม เสมอไป สอง เกมครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับก็สามารถเอาชนะอัลฮิลาลไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่งผลให้พวกเขานั้นก็เข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีนั้นอาจจะมีหลุดแพ้เกมหนึ่งก็ตามแต่นะครับแต่ในทัวร์นาเมนต์นี้ในรอบ ห้า เกมก็ยังชนะถึง สี่ เกมด้วยกันนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายก็สามารถเอาชนะพาลเมรัสนะครับทีมจากบราซิลไป หนึ่ง สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยภาพรวมของเชลซีต้องบอกว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญก็คือในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับพวกเขาเจอทีมจากบราซิลนี่เป็นทีมที่ สาม แล้วนะครับหลังจากที่ในรอบแบ่งกลุ่มนั้นก็มีเจอฟลาเมงโกด้วยนะครับก่อนที่รอบ แปด นั้นเจอกับพาลเมรัสครับแล้วก็ล่าสุดมาเจอกับฟลูมิเนนเซ่ต้องบอกว่าเชลซีนั้นทางเส้นทางนั้นก็ค่อนข้างที่จะไม่ขรุขระเท่าไหร่นะครับแล้วก็เจอทีมจากบราซิลด้วยอีกต่างหากนั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับต้องบอกว่าฟลูมิเนนเซ่นะครับจุดเด่นของพวกเขาในเกมครั้งนี้ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็คือเรื่องของเกมรับที่ค่อนข้างจะเสียยากนะครับโดยเฉพาะการมีเตียโกซินวานะครับอดีตเซนเตอร์เซนเตอร์ของของเชลซีเองนะครับผมก็ยืนปักหลักแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นก็ว่าได้นะครับแม้ว่าถ้าแม้ว่าพวกเขาอาจจะเจอคู่แข่งไม่ค่อยหนักตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ตั้งแต่รอบน็อกเอาท์เนี่ยก็ต้องบอกว่าฟลูมิเนนเซ่เจองานหนักมาโดยตลอดนั่นเองนะครับวันนี้เชลซีก็ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างที่เจองานยากเหมือนกันเพราะว่าเชลซีนั้นเกมรับเกมรุกนั้นก็ยังไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับดังนั้นดูแล้วมีโอกาสที่เสมอกันสูงในช่วง เก้าสิบ นาทีครับเชียร์ไปที่ฟลูมิเนนเซ่คิดว่าไม่แพ้กับไม่แพ้ทางฝั่งของเชลซีในช่วง เก้าสิบ นาทีแล้วก็ไปลุ้นต่อเวลากันต่อนั่นเองนะครับไปต่อกันที่ฝึกศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเดินทางมาถึงรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับแล้วก็เป็นเกมนัดแรกด้วยไปกันที่คู่ของ คูพีเอส นะครับพบกับมิสซารีนะครับก่อนเริ่มเกมนี้ คูพีเอส ก็ต้องยิง สอง ประตูด้วยกันครับโดยที่ คูพีเอส นะครับก็เป็นทีมจากฟินแลนด์นะครับผลงานในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดแบ่งเป็นชนะ สาม เสมอ หนึ่งครับเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับอูลูมาศูนย์ประสอง สองประตูต่อสองนะครับณขณะนี้พวกเขาก็ยังคงเป็นรองจ่าฝูงของลีกฟินแลนด์อยู่นั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของมิสซารีนะครับผมก็เป็นตัวแทนจากทีมอ่าเป็นทีมจากมอนโนวานะครับแล้วก็ได้โควต้าสิทธิ์ในการมาคัดเลือกตั้งแต่รอบแรกนะครับตอนนี้ลีกของมอนโดวาก็เพิ่งจะเปิดทำการแข่งขันนะครับไปเพียงแค่สามแมตช์เท่านั้นเองนะครับโดยที่ผลงานของพวกเขาตอนนี้ก็เพิ่งแพ้ในเกมนัดล่าสุดมานะครับหลังจากที่ชนะคู่แข่งมา สอง เกมรวดแต่เกมนัดล่าสุดนั้นก็แพ้พ่ายแพ้ต่อพ่ายแพ้ต่อชิปไปนะครับ ศูนย์ประตูต่อสองอ่าขอไปครับแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง คาบ้านนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ณเวลานี้พวกเขาก็อยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนนะครับผมของอ่าของลีกอ่าของลีกมอลโดวานะครับโดยที่มี หก คะแนนด้วยกันณขณะนี้ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาสองอ่าสองครั้งด้วยกันนะครับก็เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เป็นรอบอ่าคัดเลือกนี่แหละครับก่อนที่จะเป็นทางฝั่งของคูพีเอสที่ชนะไปได้ หนึ่ง เกม แล้วก็เสมอกันไปอีก หนึ่ง เกมครับซึ่งต้องบอกว่าโจทย์คู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงเอาพอสมควรนะครับเพราะว่าเขามองเกรดบอลว่าทางฝั่งของคูพีเอสนั้นดูดีกว่าโดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกนะครับที่ช่วงระยะหลังนั้นก็ค่อนข้างจะยิงกันเยอะนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามอนทางฝั่งของมิซาลี่นะครับทีมจากมอลโดวาก็ดูแล้วมีดีเหมือนกันนะครับที่พวกเขาจะไม่แพ้ในเกมวันนี้ในเกมแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องลุ้นถึงสองเกมด้วยกันสองลูกด้วยกันเชียร์ไปที่มิซาลี่ครับคิดว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดเกินหนึ่งสกอร์ครับไปกันที่คู่ของซาเบอร์ทาโร่นะครับผมพบกับมัลโม่ครับคู่นี้ก่อนเริ่มเกมมัลโม่หนึ่งสกอร์ไม่ได้ไม่เสียลุ้นเม็ดสองครับทางฝั่งของอ่าขอไปครับทางฝั่งของซาเบอร์ทาโร่นะครับก็เป็นทีม ก็ก็เป็นทีมจากจอร์เจียนะครับโดยที่พวกเขานั้นในลีกนะครับผมก็ยังไม่ได้ลงสนามแต่อย่างใดนะครับโดยที่พวกเขานั้นก็จบด้วยการเป็นแชมป์ของลีกนะครับแล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นตัวแทนนะครับของของประเทศนะครับของมาเจอกับมัลโมในเกมนัดนี้โดยที่ สอง เกมล่าสุดนะครับที่เพิ่งจะลงสนามเนี่ยก็เป็นศึกจอร์เจียคัพนะครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้แพ้มา สอง เกมรวดเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้ทางจะแพ้ทางฝั่งของ คาตุคาไตซี่นะครับผมไป สอง ประตูต่อ สาม โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าการเริ่มต้นซีซั่นใหม่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งของมัลโม่นะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาโอ้จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินนะครับเพราะว่าผลงานออกไปครับโดยที่ผลงานในช่วงนี้นั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับโดยเฉพาะ สาม เกมหลังที่ไม่แพ้ใครเลยนะครับแบ่งเป็นเสมอเสมอ สอง ชนะไป หนึ่ง เกมครับเกมนัดล่าสุดลงสนามในศึกออสเวนคานนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเสมอ จี เอ ไอ เอส มา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับโดยภาพรวมของมัลโม่เอาจริงๆว่าภาพรวมจริงๆนั้นก็ยังถือว่าค่อนข้างอยู่ในมาตรฐานของตัวเองนั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับต้องบอกว่ามัลโม่ค่อนข้างดูเหนือกว่าอยู่มากๆนะครับเพราะว่าทีมจากจอร์เจียทีมนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นทีมไซส์เล็กอยู่และผลงานโดยภาพรวมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นคู่นี้เฉียดไปที่มัลโม่มีดีที่จะยิงได้หนึ่งสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองได้เลยครับ สามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีฟลูมิเนนเซ่ครับมีมิซาลี่ครับแล้วก็มัลโมครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ Toon United ด้วยนะครับแล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ